จากคลิปจัดบอร์ดหน้าห้องเรียน ขอวิธีปริ้นภาพจาก Canva หน่อยค่ะไปค่ะ
จัด
ก่อนอื่นเข้าไปใน Canva เลยที่
ขั้นตอน
1 ดาวน์โหลดภาพจาก Canva ลงคอมก่อนที่ปุ่มแชร์มุมขวาบนดาวน์โหลดเลือกประเภทไฟล์เป็น
กดไป กด เลือก
PNG ขนาดของภาพให้ชัดที่สุดลากเส้นสีม่วงๆไปจนสุดนั่นแหละมันก็จะชัดที่สุดแล้ว
เพิ่ม
เลือกหน้าที่ต้องการดาวน์โหลดรูปภาพเลย
เลือก
ของเราก็จะเป็นหน้าปัจจุบันนะแล้วก็กดดาวน์โหลด
กดเสร็จแล้ว
รอสักแป๊บหนึ่งเพราะว่ารูปมีขนาดใหญ่ มุมขวาบนก็จะเด้งภาพที่เราดาวน์โหลดสำเร็จแล้วจากนั้นออกมาหน้าจอนะ
จาก
แล้วก็ไปเข้า Excel แล้วก็กดสร้าง ไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ ระยะขอบ แล้วก็กดระยะขอบแบบกำหนดเอง จากนั้นแก้ไขระยะขอบให้เป็นเลข0ทั้งหมด ทั้งหมดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบน หัวกระดาษ ขวา ท้ายกระดาษ ล่าง แล้วก็ด้านซ้าย กดให้เป็นศูนย์หมดเลย จากนั้นก็กดตกลง แล้วก็มาที่มุมขวาล่างของหน้าจอขนาดหน้าจอย่อจาก
ปรับ
100 ให้เหลือแค่ 10% เท่านั้นสังเกตดูตารางแต่ละช่องใน
สัง
Excel นะ จากช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆ ก็จะกลายเป็นช่องคล้ายๆกับกระดาษ A4 เลย ย่อขนาดให้เหลือ 10% แล้วใช่ไหมกลับไปดูด้านบนกัน มาดูที่ด้านบนกัน จากนั้นเราไปกดที่คำว่าแทรกก็ไปเลือกรูปภาพ
แล้ว
แล้วก็กดคำว่ารูปภาพจากไฟล์ หรือบางเครื่องก็อาจจะเป็นคำว่ารูปภาพจากคอมเครื่องนี้ หารูปภาพที่ตัวเองดาวน์โหลดจาก Canva เมื่อกี้ให้เจอนะที่รูปภาพนั้นแหละ
คลิก
แล้วก็กดแทรกได้เลยที่เรากดแทรกก็จะปรากฏขึ้นมาในช่องเซลล์จะยังเป็นภาพเล็กๆอยู่
ภาพ ตอนนี้
ให้ทุกคนเปรียบเทียบง่าย ๆ แบบนี้ 1 ตารางจะเท่ากับ 1 กระดาษ A4
ภาพ
นี้เราต้องการให้มีความกว้างแค่ 5 กระดาษ A4 พอ เราก็ดึงไปแค่ 5 ช่องเท่านั้นความสูงของภาพเราเอาแค่
ส่วน
2 กระดาษ A4 พอ ก็ดึงมาแค่ 2 แถวนั่นแหละนั้นก็ลองไปสั่งพิมพ์ดู
จาก
จะสังเกตเห็นได้ว่าก่อนพิมพ์เนี่ยเขาจะโชว์ตัวอย่างมาให้เราดูก่อนว่าเราได้กระดาษทั้งหมดกี่แผ่นเราจะใช้กระดาษ
เหมือนของ
A4 ทั้งหมด 10 แผ่นเท่านั้น แล้วก็ไปกดพิมพ์ได้เลย ในช่วงนี้ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรอีกนะ ใครยังไม่เข้าใจอยากดูละเอียดกว่านี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย